เราคิดยังไงถึงมาประดิษฐ์อาวุธปืน
เกิดความชอบส่วนตัวครับ
อืม
แบบใจรักเนี่ยชอบอย่างสมมติน้องมันเอาลูกปืนมาผมก็ให้กัญชามันไปแทนผมไม่ได้ให้เงินครับทำกี่รอบก็โดนจับทุกรอบครับรอบที่สามนะครับ
เข็ดหรือยัง
อืม
เห็นแล้วครับ
อืม
พอแล้วครับ มันไม่คุ้มเสี่ยงแล้วครับ ไม่คุ้มกับอนาคตหรอกครับ อยู่กับลูกกับเมียดีแล้วครับ
เออออกมาเนี่ยเออ
มีลูกไหมเนี่ย
มีครับห้านัด
ถือไหม
ห้านัดครับ
เอา
หืม
เฮ้ยเอากุญแจมือมาใส่ไปก่อนมา มันจะได้ไม่ต้องลกไม่ต้องลื้อ
เป็นพยานเฉยแต่ว่าตำรวจเข้าไปค้นจริง ไม่ใช่เขานอนหลับแล้วเองถือปืนมาให้
เป็นช่างสักลาย
ช่างสักครับผม
เราคิดยังไงถึงมาประดิษฐ์อาวุธปืน
เกิดความชอบส่วนตัวครับ
อืม
แบบใจรักเนี่ยชอบ
มันไม่รุ่งเหรอช่างสักลายอ่ะหรือหรือในเป็นอาชีพเสริม
งาน งานมันมันเป็นอาชีพเสริมทั้งหมดเลยครับ มันเป็นมีบางเป็นช่วงครับ
อืม
อาชีพจริงๆผมคือช่างเชื่อมเหล็กครับ เชื่อมพวกโครงสร้างพวกก่อสร้างเนี่ยครับถ้าซ่อมรถจะเป็นพี่ชายผม
อ๋อ อืม
อย่างสมมติน้องมันเอาลูกปืนมา ผมก็ให้กัญชามันไปแทน ผมไม่ได้ให้เงินครับ
ถ้าถ้าเอาปืนมาให้เราเราก็ให้กัญชาเขา
ส่วนมากจะให้เงินครับถ้าปืน
อืม
ครับถ้าซื้อปืนเขามาต่ออย่างเงี้ยผมจะให้เป็นเงินครับ
อืม
แต่ถ้าลูกเนี่ยส่วนมากมันจะเอามาแลกกัญชาไปดูดครับถ้าลูกปืน
อืม
ก็แลกเอากัญชาที่ปลูกเนี่ยครับ
อืม
อย่างสมมติพวกน้องมันเอาลูกปืนมาแลกเอากัญชาไปดูดเนี่ยมันไม่มีตังค์มาซื้อมันเอาลูกปืนผมก็เอาคิดเป็นคิดเป็นกัญชาให้มันไปเลยครับ
อืม อ๋อ
ค่าลูกปืนครับ
เป็นค่าลูกปืน
ครับ
อืมตัวเออเราทำมานานยังครับนี่เราจำหน่ายมานานยัง
ไม่นานเพิ่งสามสี่ปีเนี่ยครับ
อืมคือศึกษาจากยูทูบด้วย
ครับ
ทำประกอบขายจำหน่ายเองเลย
ไม่ค่อยได้ขายครับตั้งแต่ทำมาขายได้สามกระบอกเองมั้งครับ
อืมส่วนส่วนมากคนที่ซื้อไปเนี่ยเป็น
เป็นพวกวัยรุ่นครับ พวกกลุ่มเพื่อนกันเองเนี่ยครับ
เรารู้จักเขาได้ไงทางทาง
ก็ส่วนมากจะรู้จักพวกกัญชาเนี่ยครับ
อืมคือสายเขียว
เลย ครับผม
อืมปกติขายก็บอกอะไรครับอย่างเก้ามมเนี่ย
เก้ามอยตอนที่มาแบงกันที่ผมเคยขายไปผมขายอยู่หมื่นสี่ครับ
อืม
มันผิดกฎหมายครับ ผมก็ทำกี่รอบก็โดนจับทุกรอบครับ
อืม อืมนี่รอบที่รอบที่เท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
เลิกแล้วครับ รอบที่สามนะครับ
เข็ดหรือยัง
อืม
เห็นแล้วครับ
อืม
พอแล้วครับ มันไม่คุ้มเสี่ยงแล้วครับ ไม่คุ้มกับอนาคตหรอกครับ อยู่กับลูกกับเมียดีแล้วครับ ครับ
คือคือทำใจยังไงครับ
คือรอบนี้ทำใจต้องติดครับ เพราะว่ารอบที่แล้วผมยังไม่จบเรื่องเลยครับ
อืม
รอบนี้ผมต้องติด
ก็คือมามาโดนอีก
ครับ
อืม
ก็ต้องบวกค้างเก่า ครั้งเก่าผมอีกหกเดือนอีก
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram YouTube TikTok และ X และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วนะคะ